ค่ะการบริการในหน้าที่นะคะเป็นสิ่งสำคัญขององค์กรค่ะ การบริการนี้ต้องมีการเอาใจเขามาใส่ใจเราและพร้อมที่จะช่วยเหลือลูกค้าอย่างจริงใจและมีการแก้ปัญหาให้ลูกค้าอย่างรวดเร็ว การบริการของในส่วนของมุมมองของตัวดิฉันจะใช้การบริการแบบ Service Mind เพื่อให้ลูกค้ามีความประทับใจในการใช้บริการต่อไปค่ะ
ผมคิดว่าการปฏิบัติงาน นอกเหนือจากงานในหน้าที่ มีความสำคัญเท่ากับงานในหน้าที่ ด้วยพนักงานและผู้ปฏิบัติงานของสำนักงานประปาสาขา มีจิตบริการและใส่ใจลูกค้าทุกท่านที่เข้ามารับบริการ เราอยากให้ลูกค้าทุกท่านที่เข้ามารับบริการได้รับความพึงพอใจ ในบริการของเรา ซึ่งบางครั้ง ลูกค้าต้องการความช่วยเหลือถึงแม้จะเป็นการปฏิบัติงานนอกเหนือจากหน้าที่ เราก็พร้อมช่วยเหลือลูกค้าทุกท่านอย่างเต็มความสามารถ เพียงหวังไว้อย่างยิ่งว่าให้ลูกค้าทุกคนได้รับความประทับใจ และกลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ ก็เพียงพอแล้วครับ